การซื้อคือกันเพราะว่าอย่าไปซื้ออันที่เขามาขายเขาตัวเขาก็มี
ครับ
แต่ว่าบริษัทใหญ่เขาเขาเขาไม่โกหกเราหรอกเพราะว่าเขาต้องเอาของดีมาให้เกษตรกรเพราะเขารับซื้อของเรากลับคืน ครับผม วิริศักดิ์ทองพันธ์แปลว่า เป็นข้าราชการบำนาญ เป็นครู
ครับ
ก็ปลูกก็ปลูกยางมาก่อนปลูกยางมาก่อน เก็บยางไปเรื่อยๆนะ ทีนี้ ลองลองลองปาล์มดู ลองปลูกปาล์มดู
อืม
ทีนี้ เราก็บ่มีความรู้เท่าไหร่ ปลูกไปเก็บไปไปเรื่อยๆ มันก็ ราคาก็ยังหมกเขายังหมกยังยังยังไม่ เข้าถึงตลาด
ครับ ก่อน ก่อน ก่อนหน้าเนี้ยครับ คุณลุงวีระศักดิ์ คุณลุงปลูกอิหยังมาก่อนครับ
ปลูกปลูกยางครับ
ปลูกยาง
ครับ
ประสบปัญหาอิหยังแล้วคือจั่งบ่ปลูก คือจั่งมาปลูกต่อครับ
ปลูกยางนี่มันหนึ่งมัน มันขั้นตอนมันหลายขั้นตอนเยอะอ่าขั้นตอนเยอะเลย มันคือปาล์มปาล์มนี่ ฝนตกก็ได้
อืม
ฝนตกก็ได้แดดก็ได้
แล้งก็ได้น้ำท่วมก็ได้
เออได้หมด <coughs> เลยปลูกเลย ตอนแรกก็บ่มีความรู้อย่างไรแต่ว่า ปลูกเลยจึงรู้ว่าเออมันดีมันดีกว่ายางครับ
อืม
ปลูกปาล์มนี่คือหนึ่งมันขั้นตอนมัน หลาย
ขั้น ขั้นตอนบ่หลาย
ใช้เวลา ใช้เวลาการปลูกสองปีครึ่งเริ่มขายละ
อืม
ถ้าปลูกยางนี่ประมาณสัก แปดเก้าปี มันเลย หมดนี่จะได้ คล้ายๆได้เงินเร็วกว่า
ครับ รายได้ประมาณเดือนละจักบาทครับ บอกเป็นตัวเลขกลมๆให้ฟังแหน่ครับ
เอ่อ แต่ก่อนตอนขึ้นราคานี่ประมาณแปดบาทกับบาทผมมาขายนี่ เดือนหนึ่งเป็นแสนนะ
ได้จับเงินแสนทุกเดือน
ครับ
สี่สิบไร่
แต่ว่ามันจะได้ประมาณสัก ห้าหกเดือนตั้งแต่เริ่มออกเออโอเคอยู่
ครับ
เออ